สวัสดีค่ะ วันนี้ฟอยมาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันเนาะ เดี๋ยวฟอยจะพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เราจะได้มาดูสัตว์ดูอะไรกันเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ หลับขาเดียว ดูมันหลับอยู่ มันไม่เหมือนในการ์ตูนเลยอะที่มันจะตัวใหญ่ๆ
การ์ตูน แกะเอาการ์ตูนน่ะ
อ้าวแกะที่มันตัวทองๆอะ ตัวที่เกาอะมีเขาด้วย
ทำอะไร
มันคลานไงจริงเขาต้องอาบน้ำให้มัน ถ้าเรากระโดดไป
มันก็จะกระโดดถีบเธอ มันมองแล้วอะ อ้าวมองแล้วก็ไป
มันจะไปมันไม่ไปว่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยโอ้
มันขี้เกียจอะ
<laughs> ทำไมมันไม่โดดเหมือนในการ์ตูนเลยล่ะ เฮ้ยแต่หางมันใหญ่มากเอาไว้ค้ำเหรอ
เออเอาไว้ส่งตัวเขาเรียกสร้าง balance ให้มันขี้เกียจอะมันเป็นจิงโจ้ขี้เกียจ
มันไม่โดดอะมันคลานอะ
มันเป็นจิงโจ้ที่ขี้เกียจมากเลย
ไปไปเลย
อันนี้ไปเลยนะเนี่ย
ไป โชค ดีเลย
ตัวเบลอเลย
ตอนนี้มันยังไม่ไข่เลย ปกติจะมีไข่วางตรงนี้
ใช่เหรอ
ไข่สีน้ำเงิน
เคยเห็นด้วยเหรอ
เคยสิ ลิงกัง
ฮะ โอ้เนี่ยเหรอที่เขาเรียกลิงกัง
ลิงตัวใหญ่ ลิงหน้าขาวใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
มันจะทำอะไรอ่ะ ถ้ามันโดดมาตรงนี้อ่ะ
ชิบหายอะดิ
ให้เราไปมันจะโดดมาหรือเปล่านะ
มันไม่ถึง
มันมีน้ำใช่ไหม
ใช่มันกลัวน้ำ
มันเดินบนภูเขาได้ไง
มันเก่งอะแหละ ไหนมันอยู่ไหน
อยู่นู่น มีควาย
อะไรครับ ไหน
มีตัวเดียวเหรอ
อะไร
มีหมา
มันถูกโปรแกรมไว้แค่นี้หรือเปล่า
อ๋อมันเป็น มีไข่ลานเหรอ
ใช่ แต่ตรงนี้มีมวยนะครับ เลือดเต็มเบย <laughs> มีคนกลัว มีคนกลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวอะไรเมื่อกี้จะร้องไห้อยู่แล้ว
ไปเลย
ไป อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สวนชมนกนครพิงค์ค่ะ
ไหนนก อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับ
เสียงมาก่อนแล้ว
รู้แล้ว มึงเข้ามาแล้ว ไอ้มนุษย์
ไหนนก
เดินมาหลายนาทีแล้วนะ
นี่
อุ้ย เจอแล้วครับตัวแรก ไม่จิกเราไหม
มันคือ นกพิราบหงอนวิกตอเรียค่ะ
โอ้โห สตาร์ดัง อุ้ยมันกลัว
นี่ไงเสือ
ไหน
เนี่ย
อุ้ย ตัวเบลเลอร์
ใหญ่มาก
ไม่เสียอะไรนะ
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะ
เสียดาวปะ
เสือจากัว
นะ
เสือจากัว ตัวใหญ่มาก ใส่ถ่านอีกแล้ว
<laughs> ป้อนโปรแกรมอีกแล้ว กาบ
เสือโคร่ง
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ดู ไปที่อื่นกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะคือเชียงใหม่อ่ะอันนี้คือสโนโดมนะคะ เชียงใหม่ซูสโนโดมแล้วก็ดูหมีแพนด้าแต่เราจะไม่เข้าเราจะไปดูโคอาล่ากันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินไอติมกันก่อน
มัน tie-in เปล่า อ่านหลังดิ
อ๋อคือเซ็นเซอร์ไว้ไม่ได้แบบสปอนเซอร์ เรามาพักกินไอติมกันที่ศูนย์อาหารใกล้ๆกับเชียงใหม่ซูอควาเรียมนะคะ
ร้อนร้อน
ร้อนมาก ไปละ นี่นะคะคือเชียงใหม่ซูอควาเรียมนะคะ
แล้วทำไมเราไม่เข้าไป
เพราะว่า เราไม่มีเวลาเข้าไปไง เราจะไปดูโคอาล่ากันค่ะ
อยากเข้าไปจังครับ
ค่ะก็ที่นี่นะคะจะมี สวนน้ำของเด็กนะคะอยู่ข้างๆกับโคอาล่ามาร์คด้วยค่ะ
โคลามัดคืออะไรวะ
โคอาล่ามาร์ชไง
มันไม่ใช่ขนม
อยากรู้ก็ไปดูปะ ตอนนี้ก็อยู่ทางประตูของโคอาล่าแล้วนะคะก็จะมีโคอาล่ามาร์ชเต็มเลย หลับมันหลับ
อืม ไหน โอ้นั่นไง
มันหลับอยู่นะคะเพราะว่ามันเมา ต้นยูคาลิปตัส
ตัวนี้ชื่ออะไร
น้อง ชื่อน้ำปิงค่ะ มัน
ชีสาว
เมามัน
อุ้ยแม่มอด ตัวเบ้อเร่อเลย
โคลนนิ่งแมมมอสโดยการใช้เนื้อเยื่อจากศพของแมมมอสว่ะ
ตัวเนี้ยนะ <laughs> ไปเราต้องไปทางไหนต่อ
ค่ะ อันนี้ก็คือให้อาหารสัตว์นะคะ เราจะมีกล่องบริจาคอยู่ตรงนี้ตามจุดศรัทธาเลยเนาะ นี้เราจะมาให้อาหารกวางกัน ไป อยากลองไหม
เอามานี่มา
ตากล้อง
เอา โอ้ ดูดเลยมันดูดไป ทำไมมึงเอาไอ้สั้นวะ ฟันเหยินนะเนี่ยเราดัดฟันบ้างนะ
ตัวอื่นไม่ได้กินเลยนะเราอ่ะ หมดแล้วครับ บ๊ายบาย เสร็จแล้ว ไป นกเงือก มันเรียกว่านกกก นี่มัน
สวย
นกกก
มันสวยมากเลย
เออมันกินอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว
เอ้า
มันไม่กิน
เออ
เอ้า จบ นกเงือกที่ใหญ่ที่สุด นี่นะคะคือโซนสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะมีจระเข้ตะโขงแล้วก็เต่า เราไปดู
ยิ้มอะไร
<laughs> นี่คือจระเข้น้ำจืดนะคะ มันกำลังหลับอยู่
บอก
นี่คือหมาจิ้งจอกเฟนเนกนะคะ ดูหูมันสิ
น่ารักน่าซื้อเก็บไปเลี้ยงที่บ้าน
มันมีขายด้วยนะ
ใช่เหรอ
ก็ตอนที่เราไปดูเนี่ย
มันมีตัวเดียว
มันคือจิ้งจอกทะเลทราย เป็นสัตว์สังคม นี่คืองูหลามค่ะ ตัวใหญ่มาก นี่ตะโขง
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่มาก มันยังไม่ตายอีกอะตั้งแต่เด็กๆแล้วอะตอนเด็กๆรู้สึกว่ามันสูงอะ รู้สึกว่าบ่อนี่มันสูงมากเลยอะหรือว่าเราตัวเล็กวะ
เราตัวเล็กดิ
ตอนนี้มันเตี้ยเนาะ
เออ
ต่อไปนะคะ เราจะไปดูที่โซนแอฟริกาค่ะ เป็นสัตว์แอฟริกาทั้งหมดเลย ไป meerkat นี่คือ meerkat นะคะ จะมีจ่าฝูงที่คอยสังเกตการอยู่ข้างบนสุด ตัวนั้น
ยืนสองขาโคตรเท่เลย
เออ และนี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ใครอยากมาชมบรรยากาศจริงๆก็มากันได้เลยนะ แล้วก็มีบางส่วนที่ฟอยยังไม่ได้ไปเนาะ เพราะว่าอาจจะปิดในเดือนนี้หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนาะ ยังมีที่สนุกๆให้ไปอย่างเช่น แพนด้าเนาะ แล้วก็อควาเรียมอะไรเงี้ย ก็ไปกันได้นะคะ แต่จะเสียค่าเข้าเพิ่มเนาะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟอยด้วยนะ แล้วถ้ามีกิจกรรมอะไรอีกก็เม้นบอกฟอยได้นะ ให้ฟอยแบบทำคลิปอะไรใหม่ๆ ก็บอกกันได้นะคะ ไว้ว่างๆเราจะทำให้เนาะ ตอนนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย และนี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ อะไรอีกวะ อะไรอีกอะ
เราก็เจอเพนกวินแล้ว โอ้โห เป็นไง
พันเพนกวิน
โอ้โห นี่ตัวจริงเสียงจริงจับได้ด้วย
ตลก
โอ้ย
ลงมาข้างล่างก็จะ